สถานที่ท่องเที่ยวสุด unseen ของจังหวัดยโสธร โบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร โบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ วัดอัครเทวดามิคาแอล มีประวัติเล่าว่าครั้งเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปด มีผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบหนีตายอพยพจากที่ต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้รวมห้าครอบครัว จากนั้นได้มีบาทหลวงสองท่าน ซึ่งภายหลังเป็นผู้ก่อตั้งโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ได้เดินทางมาช่วยเหลือชาวบ้านด้วยความเต็มใจ เมื่อสถานการณ์สงบลงชาวบ้านห้าครอบครัวนี้ จึงเข้ารีตโรมันคาทอลิก ต่อมาหมู่บ้านแห่งนี้ได้กลายเป็นหมู่บ้านประชาคมชาวคริสต์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า จากนั้นบาทหลวงทั้งสองจึงได้สร้างวัดหนองซ่งแย้ขึ้นมา ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดอัครเทวดามิคาแอล ซึ่งเป็นชื่อของนักบุญคนสำคัญโดยมีบาทหลวงเดชาแนลเป็นอธิการโบสถ์คนแรกนับแต่นั้นมา